สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้พาเข้ามากอไผ่ค่ะ มารดน้ำนะคะ โอ้ยดู เอาสายยางมาทิ้งไว้มดแดงขึ้นเต็มเลย ก็ฝนไม่ตกหลายวันแล้วค่ะ กอไผ่เราก็เริ่มแห้งแล้ง หน่อเขายังมีอยู่นะคะ ก็เลยต้องมารดน้ำไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วหน่อเขาก็จะไม่อ่อนนะคะ หน่อเขาก็จะรับประทานไม่อร่อย <laughs> ก็เลยต้องมาให้น้ำเพื่อบำรุงหน่อเขาไว้นะคะ ก็มีหน่อที่ตัดได้อยู่นะคะ เสียงดังหรือเปล่าเนี่ย เสียงน้ำจะดัง มีหน่อที่ตัดได้อยู่ค่ะ วันนี้คงจะต้องตัด เดี๋ยวรดน้ำแล้วให้เขาได้ดูดน้ำเข้าไปให้ชุ่มฉ่ำสักหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะตัด แต่สำหรับหน่อนี้ที่ยาวแล้วเนี่ยนะคะ หน่อนี้น่าจะ <laughs> แกนค่ะ ไม่รู้ว่าเขาน่าจะเป็นหน่อที่แบบว่าแตกออกมาจากตรงที่เราตัดไปแล้วหรือเปล่า อ๋อ ก็ไม่ใช่ เป็นหน่อที่แตกใหม่เลย แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ ก็ดูลักษณะแล้วก็ น่าจะได้ตัดทิ้งอะค่ะ <laughs> เอาไปกินก็คงจะไม่อร่อยนะคะ ก็ยังมีหน่อแตกขึ้นมาเยอะอยู่เนี่ยค่ะ ก็คงจะเป็นจากที่ฝนตกเมื่อครั้งก่อนนะคะ แล้วช่วงนี้ก็คือฝนมาทิ้งไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ อาทิตย์เต็มๆที่ฝนไม่ตกเลย ในสวนเราก็แห้งแล้งเหมือนกันค่ะ สวนข้าวโพดอะนะคะ ต้องไปรดน้ำทุกวันเลยค่ะตอนนี้ เพราะว่าแห้งมาก แล้วไม่มีฝนแล้วช่วงกลางวันนี่ก็แดดก็จะร้อนมากๆเลย ข้าวโพดเราก็เริ่มใบเหี่ยว ทั้งๆที่ก็รดน้ำไว้อะนะคะ ตรงส่วนที่ต้นใหญ่แล้ว ตรงนั้นก็คือฝักเขาก็ใกล้จะได้หักแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็ไปเดินเดินดูหักมาได้ 10 กว่าฝัก ที่เขาสมควรหักได้แล้วก็เลยหักมา แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องไปหักอีก พรุ่งนี้ก็อาจจะได้มากกว่าวันนี้สักหน่อย ก็คงจะได้หักทุกวันแล้วล่ะค่ะ สำหรับข้าวโพด ก็ตรงนั้นถ้าหักหมดแล้วทีนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำ ก็มารดแต่เฉพาะตรงที่เราปลูกรุ่นล่าสุดนะคะ หนึ่งกอนี่จะรดสักกี่นาทีดีเนาะ มันจะได้ชุ่มๆ ทั้งหมดมีอยู่สามกอนะคะ แต่เท่านี้ก็น่าจะชุ่มแล้ว ดูน้ำไหลออกมาอยู่ <laughs> น้ำไหลออกมาอยู่ด้านข้างๆ รอบๆ กอ น้ำฉ่ำเลย น่าจะเปียกได้พอสมควรอยู่นะคะ นี่ แล้วก็นี่ หน่อนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดค่ะ ให้น้ำเขาก่อน ให้หน่อเขาชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ แล้วก็จะมาตัดแล้ว แล้วก็หน่อนี้อีกหนึ่งหน่อ เดี๋ยวก็จะตัดไปด้วยค่ะ ให้เขาดูดซับน้ำเข้าไปให้อิ่มก่อน หน่อเขาจะได้อ่อนๆ ก็จะขอเวลาสัก 9 นาที <laughs> สำหรับคลิปรดน้ำไผ่นี่นะคะ ตรงนี้ก็ตอนที่เขาแตกออกมาทีแรกก็ว่าจะตัด จะไม่เอาไว้ เพราะมันจะขยายกอออกมาเรื่อยๆ ทำให้กอเขาใหญ่โตขึ้น แต่ก็ตัดไม่ทันนะคะ ช่วงนั้นออกเยอะมากๆ ก็เลยปล่อยให้โต พอเขาโตไป โตเกินไปแล้วเราก็เลยปล่อยให้เขาโตไป ก็เลยไม่ได้ตัดออก แต่เดี๋ยวก็เนี่ยจะได้เริ่มตัดต้นเขา ทยอยตัดต้นเขาออกแล้ว เพราะกอเขาจะใหญ่เกินไป มีจิ้งจกอยู่ที่กอไผ่ด้วย เขากระโดดลงมาตะกี้นี้ รดน้ำไปโดนเขาเลยกระโดดลงมาเลย ใกล้จะพอแล้วล่ะเนาะ กอนี้ เดี๋ยวป้านอมไปบิดวาล์วไปสำหรับที่กอใหม่นะคะ เพราะว่าสายนี้มันจะได้แค่กอนี้กอเดียวอะค่ะ ถ้าจะไปอีกกอหนึ่งต้องไปเปลี่ยนวาล์วทางใหม่สายใหม่นะคะ สายนี้ไปไม่ถึง ขอจอดไว้สักแป๊บนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันที่สายใหม่อีกสายนึงนะคะ นี่นะคะ หน่อนี้ แต่หน่อนี้น่าจะยังไม่ตัดวันนี้นะคะ <laughs> ไว้อีกสัก 1 วัน นี่ค่ะ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วเราก็คงจะมาตัดหน่อนี้ด้วย หน่อนี้ก็น่าจะตัดได้แล้ว ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวจะแก่หมด หน่อนั้นเดี๋ยวเอาไว้วันหลัง มีอยู่ทั้งหมดสามกอนะคะ ที่ปลูกเอาไว้ ก็แค่สามกอนี่ก็กินไม่ทันแล้วค่ะ จะกินหน่อไม้ทุกวันเลยก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเป็นโรคขาดสารอาหาร <laughs> ก็ต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปกินอย่างอื่นบ้างนะคะ กินแต่หน่อไม้แย่แน่เลย เดี๋ยวไม่มีแรงทำงานนะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จกับงานการที่ทำอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะ